เจ็บเจ็บเจ็บ
โปรยปลายดังสายฝน
ไม่อยากที่จะตาย ตายยัง
อ้าวที่หมายมันให้ carry carry เอาเล่นเลยตัวอะไรก็ได้
แครี่ ก็ได้ ตัวอะไรได้หมดอะชื่ออยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออันนี้อ่ะ โอเค ผมไม่เลือกอันนี้ความเร็ว
เออ
สกิลชาเลนเจอร์เอ็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฟิกเกอร์
ไม่รู้จักบอกเลยคน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ช่วยด้วย ช่วยด้วย สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ๆเอาไปกิน
ได้อยู่
แชร์แชร์จากเครื่องนี้ไงเดินไปนู่น
ดาวกระจาย
ลืม
เลนดัก
ได้อยู่ได้อยู่
ระวังด้วย
เยอะ
โอ้โหโดนยิง
เอาหลัง
ถอย
ไม่ใช่เอลสูเอลสูฝั่งนู้น
ไม่เป็นไร โอ้โหแม่งเดินดีเลยซะ
เอาหลัง
เออนั่นแหละนี่ไง
โอเค
โอ้โหเดี๋ยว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 เพิ่งแตกนะเดี๋ยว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 
อ่ะ
ยังกินไม่ได้ตอนนี้ยังกินไม่ได้โอ้โหเน็ตดีเลยเนี่ยดีเลยจัดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยมาเขียว
เออโอ้โหดีเลยจัด
ลืม
เอาไปกิน้
โอ ยบ้าดิ ดีเลยแบบจัด
ลืมลืมเมื่อกี้เดินไปนู่นไปตะไก่
ดีเลยแบบเออ
ซื้อเบียร์
เล่นได้ไหม
กลับมาแล้ว
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
จะตายแล้วเนี่ยเอลสูยิงทีเดียวตายปะเนี่ยเดี๋ยวความเลือดก่อน
แหลกปะ
นิดนึงได้ได้อยู่แต่แม่งโคตรดีเลย
มา
First blood!
เขากลับมาแล้ว
เออได้แล้วโอ้ข้างล่างแย่ว่ะ
สักวัน
อื้อหือเอายันป้อมเลยเหรอเพื่อน
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนสูงสุด
Enemy has been defeated.
เออทาชิได้อยู่
สุดยอด
เนี่ย ดูไว้ก่อนนะ ตีเล่นไปเอาสแต็กไปเรื่อย
ดาวกระจาย
ถ้าซับไม่อยู่พี่เอาคีปรัวๆเลย
อืม
เอาคีปให้
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เพราะแพทแพทใหม่ซับมันไปกลางหมดเลย ใช่ไหม
เอาดิได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้
เฮ้ยได้นะเหลือนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
บัตรไปบัตร ไป
An ally has been defeated.
ไปแน่กูไปแน่
สิบ สี่โอ้ยได้เว้ย
โอ้โหสักสีสักสี นี่จะฆ่าผมเหรอ หนีหมดอ่ะมีอะไรผมหนีหมดอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราอย่าไปนิ่งดิเรามีอะไรเราหนีดิ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้นะ
ได้ดิ โธ่
You have defeated
มันจะไม่ได้ได้ไงว่าเกือบตาย
โจมตี เอ็นดิ
ตีแรงแล้ววะ
มาสู้รอในพุ่มไม้ก่อน
ทาชิ เอเวน
โจมตี เอลสุ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โอ้ยมึงก็ สกิลกูยิ่งเดินดีเลยอืม
血を立てます。その魂、御身に不相応なり。 An ally has been defeated.
โอ้ยตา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 ยโอ้
ดาวกระจาย
เราตายตายตาย ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตี
An ally has been defeated.
มวยแม่งโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมดเขาก็ไม่ได้แม่งเสือกตาย ผมมันตีไม่ได้ไงเมื่อกี้
อุ้ยสองตัวอุ้ยตายนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ยโอ้โหเฉียด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดวงล้วน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
Your tower has been destroyed.
โอ้เหลือตัวละนิดเฮ้ย
ๆเมื่อกี้เมดแม่งไถผิดบ้าหรือเปล่าสกิลสามเอซาฝั่งข้ามันกลางออกใช่ปะล่ะเมดเสือกไปไถ
An enemy has been defeated.
ตายดิครับ เมดไถอย่างงี้ก็ตายดิครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
หายาได้มาตั้งนาน ไม่แทบจะไม่ได้เล่นเลย จริงๆมันโหดนะ
โหดนะแต่พี่ต้องได้ของ
เอาไป คมมีด
สวย
อืม
ลาดแม่งเยอะๆทำยังไงก็ได้ให้ให้แม่งตาย ให้รวยอ่ะ
ดาวกระจาย
เฮ้ยโอ้โหสกิลใส่กูโดนอีก ตาย ลองเอาป้องกันป้องกันแตกนะ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ข้างบน
ตาย ลงก่อนป้อมแตก
แรง
式神よ、我に従え。
ดุดัน
เจ็บหน้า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 
神霊。Your team has destroyed a tower.
อืม
เอาไปกิน
血を立てまつり、神は来たり。
ดาวกระจาย
อ๋อ skill หนึ่งเราเราเรากดแล้วเราชี้ไปที่จุดที่เราจะยิง
ใช่
เอาไปกิน
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ จับเราเจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
จับกูไปไหน
โอ้ยกลางเพียบเลย
โจมตี
มันเปิดแสงได้สว่างมากเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
เอลสู
เจ็บไหมล่ะตาย ไหมล่ะตาย
An enemy has been defeated.
ตายไหมล่ะ
Ultimate.
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลย
โอ้โห ตายดิครับมาขนาดนี้ก็ต้องตายดิครับ นี่ขนาดดีเลย์เนี่ยดีเลย์มากเลย โคตรเลย
An ally has been defeated.
เอาติพร้อมแล้ว
โอเค
บ้าหรือเปล่า
อย่างเอาอะ
โอ้โหแม่งวิวเก้าเราตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ยอมไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห เฮ้ยรอป้อมตี
มันโดนป้อมมันโดนป้อม
ขาดอีกสามทีผมคิดว่าไอ้นี่จะผมคิดว่าไอ้นี่จะมาทันทีแรกอะ
ไอ้บัส ดูแม่งไม่ไม่ตามบัสไม่ตาม
ขอโทษด้วย
โอเคไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันจะมาแล้วไงเห็นมันอยู่ตรงนี้แล้วอะเมื่อกี้
Executed.
เออ
หางตาเห็นน่ะ ไม่งั้นไม่เดินสวนมันมาหรอกรู้แล้วว่ามันจะเข้าเนี้ย
บัส เลือดเหลือนิดเดียวบัสไม่เอา
มันไปบัวตีคีฟทำไมวะ
เออ
งง
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เห็นปะ ดัน เดี๋ยวผมจะ พังงาด
เอาติพร้อมแล้ว
บัสบอกเอาคีปเอาคีป
ช่วยดู
โอ้ยเกินเมื่อกี้
มาหรอก
น่าเกลียดอ่ะ โอ้โหป้อมบนไป ดูหน่อยดิ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปได้ได้หมดเลย
ได้
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
รอรับวิญญาณของข้า
แพ้ห้าตัว โอ้โห
You have defeated an enemy.
ดูดิดู ดิ
เฮ้ยห้าคิว
Double kill.
คิว
โอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะ
อย่างโหดเลย
โอ้โหมันมีแง่งตรงนี้ด้วยเหรอ ต่อไปมีแง่งตรงนี้นะ
An enemy has been
ไม่เห็น
ใหม่
defeated.
เดินติดเฉย
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ได้หมดแล้วกัน อะไรก็ไม่ได้มา
Your tower has been
ไม่ไป
ช่วยดู
destroyed.
Hayate
โดนบน
ไม่หน้าที่เนี้ยมันเป็นของออฟ ออฟแม่งไปไหนไม่รู้
ดาวกระจาย
ไม่เอาแต่กูโหดูขนาดผมตีแม่งดีเลยมาก
เฮ้ยเน็ตเขียวขนาดนี้
เร็วขึ้น
พี่พี่ต้อง
แรงขึ้น
พี่ต้องนี่หน่อย
ต้องเติมเท่าไหร่เนี่ย
ดุดันขึ้น
เดือนละพัน
โคตรดีเลยจริงๆตั้งแต่ทำแบบ
เอาไปกิน
ที่ กว่าจะตี
เอาติพร้อมแล้ว
ดีเลย
ดีเลย
ดาวกระจาย
ใช่
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สักวัน
มาเด้งมาเด้งมาเด้งกูมีนะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูง
มันต้องไอโฟนป่ะไอที่มันเด้ง
ช่วยดู ดีมาก
ไม่ไม่ไม่
หรือไม่เกี่ยว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันอยู่ที่เน็ต
ไม่ไม่ไม่
เกี่ยวกับเน็ตนะ
รวมตัว
Ultimate.
เอ้าปล่อยไปไหนอะน้องปล่อยไปไหนอะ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 ปล่อยไปไหน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อถูก
อะ
Ultimate.
นะ
นี่ขนาด delay นี่ขนาด
เฮ้ย
delay นะ
ไม่ใช่กูเล่นอย่างนี้กูลงคลิปทุกวัน จริง
ที่จะทำให้เครื่องมัน smooth กว่านี้ต้อง delay
เอาไป
ไม่ไม่ไม่
เร็วขึ้น
ไม่อยากจะเชื่อ
แรงขึ้น
เห็นปะถ้าพี่ดูฝั่งมันตายสามใช่ไหม
ดุดันขึ้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้นะ
พอฝั่งมันตายสามพี่มา
ได้ไอโฟน
Onslaught.
นี่ปุ๊บก็ทำอะไรก็ได้
Your team has destroyed.
นี่นี่ครับมาตีกู
An enemy has been defeated.
flicker กูมีนะ อย่ามาฆ่า บ้าหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
โคตรหน้า ด้านนะเมื่อกี้ทาคีอะ
รอดักดักตีป้อม
เอาติพร้อมแล้ว
เราเราได้ดักเหรอ
โจมตี
ใช่
ใช่ไหม
นาตายา
ใจร้าย เมื่อกี้ทาคีหน้าด้านมากเลย มันจะมาฆ่าผม ผมมี flicker
มันกูเรื่องมึงนะกูไม่เคยเล่นเลย
ความดีจาก
ไม่เคย
Bloodbath.
หญิง
เล่นเลย
มีราคามหาศาล
คนอื่นเขาก็ โอ้โห
เนี่ยเวลาว่างๆใช่ไหมพอเขาจะทำอะไรพี่มาหาทำอะไรกันแค่เนี้ย ทำอะไรก็ได้ เรามาตีป้อมเนี่ยเดินโยกไปป้อมบนเราเป็น carry
อืม
ทำอะไรได้
An ally has been defeated.
ทำทำอะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์
Ultimate.
วัน
ทำอะไรดีเลย
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Shut down.
เฮ้ยตายป่าตาย เฮ้ยบ้าแล้วป่าตาย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันจะเป็นอย่างนั้นถึงอย่าง
Dominating.
ง่ายขนาดนี้
เอาติพร้อมแล้ว
ไม่ง่ายเล่นยากกว่าเดิม
โจมตี
Your team
เฮ้ย
เอล
has destroyed a tower.
จะตีอะไรเหรอ
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
เนี่ย พอผมผมจะเดินกลับใช่ไหม
อืม
ผมเอาอะไรด้วย
เอาไปกิน
ผมเอาทุกอย่าง ผมเอาทุกอย่างที่ผมได้ไป
อืม
ผมเอาทุกอย่าง
เออ ที่ตีแล้วมันขึ้นตีขาวกับกับ
True Damage ไงมันเป็น True Damage
สักวัน
มัน
อุ้ย
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
そのただでは返さぬ。
เจ็บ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 
โปรยปลายดังสายฝน
ไม่อยากขึ้นตาย
Onslaught.
ตายอะไรนะตายอะไรนะ
Double kill.
ตายอะไรนะ
สวย
เหยียดโด
Legendary.
อืม
double kill
เอช
กลับบ้านเลือดจะหมด
พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
กล้าเล่นนะต้องกล้าเล่นดิ
เฮ้ยตายหมดว่ะ
ตายสี่ตัว พี่ต้องกล้าเล่นด้วย พี่ต้องดูก่อนว่ามันมีใครแล้วมันทำอะไรพี่ได้เมื่อกี้
Legendary.
ถ้า
รีเจน
ถ้ามันตัน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ถ้ามันตัน แทงเราไปแล้วอ่ะ
อ่า
โดดแม่งเลย <laughs> ต้องคิดอะไรมากแต่อยู่ที่ดวงนะเมื่อกี้
เร็วขึ้น
อ่า
ถ้าอีฟินิกมัน skill หนึ่งโดนเราอ่ะแล้วเราตันพอดี
แรง
ulti เราคือวืบเลยนะ
Team has destroyed a tower.
อืม
จบเลยนะ
นี่แหละเซนส์เกมกูไม่มีไง
Your team has destroyed a tower.
ไอตัว Hayate ต้อง skill ตีธรรมดาไปก่อนแล้วค่อย skill ตีธรรมดาให้ buff
Legendary!
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
มันขึ้น
เนี่ยไอ้ขาวๆมันมันขาวกับแดงมันคืออะไร
ใช่ มันเป็นคีย์ไงปกติ
An enemy has been defeated.
ที่จะตีแล้ว มันจะขึ้นแค่ทีเดียวใช่ไหม
อืม
แต่ตัวเนี้ย damage มันจะขึ้นสองอัน
คมมีดนับพัน
อ่าไปเดี๋ยวจะ
Dominated!
ใส่ทุกอย่างที่
โอ้
อ่า
An enemy has been defeated.
ยืนยืนแอคก่อนยืนแอคยืนเท่ไปงั้น
Aced.
ไม่ตีป้อมไม่ตีป้อม
อื
Legendary!
มอย่าไปตีอย่าไปตี
เดินเล่นนะ
เออสามสิบต่อสิบสามสามต่อสิบทำไปได้
เดินไปได้
御神
ตีป้อมแพ้แพ้
เฮ้ย
ป้อมศัตรูแตกแล้ว super creep ถูก ปล่อยไปยังเลน
Team has destroyed a tower.
กลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครเอ็ม วี พีวะเนี่ย ไอตัวมาหลอดเล่นดีนะ
เหรอ
มาหลอดเล่นดีชับสวยอยู่โอ้โห
อ้าวมวย
ให้เอ็ม วี พี บ้า มวยแม่งห่วยแตกอ๋อมัน regen เหรอมันได้อะไรวะมวย
ได้เท่าไหร่สิบจุดหกนี่ก็ได้เยอะอยู่นะแต่มวยแม่งโอ้โหล่อไป
อ๋อของเราไม่ได้ร่วม
นู่น
teamfight ไงเมื่อกี้
อ๋อ
ผมที่ผมบอกพี่อะมีอะไรก็ไปทำใช่ไหม
เออ
มวยแม่งอยู่กับทีมตลอดแต่เราอะเราเดินไปเล่นตลอด
เฮ้ย